สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ทุกนาทีเราต่างก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันกันอยู่เสมอ และมักจะไม่เคยบอกล่วงหน้าให้เตรียมตัวเลยด้วยซ้ำแต่เชื่อไหมว่ามีหลายคนที่ไหวตัวได้ทัน และรอดจากสถานการณ์สุดระทึกมาได้อย่างหวุดหวิด แต้มบุญดีขนาดนี้ ชักอยากรู้ซะแล้วสิว่าห้อยพระอะไรกันนะ บอกต่อค่ะทุกคน ตอนนี้เรามีช่องน้องใหม่ Topsib Girl แล้ว สามารถคลิกลิงก์ใต้คำบรรยาย อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ลูกฮอกกี้ลอยเฉียดหน้าผู้บรรยาย แฟนกีฬาทุกคนต่างก็อยากไปชมการแข่งขันติดขอบสนาม โดยเฉพาะมุมของผู้บรรยายนั้น ชัดเจ๋วอย่าบอกใคร แต่ถ้าได้เห็นเหตุการณ์ดังต่อไปนี้ อาจจะต้องคิดใหม่อีกรอบ เพราะในขณะที่นักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งกำลังแข่งขันกันอย่างเมามันอยู่นั้น จู่ๆลูกเกิดลอยได้ บินฉิวปลิวทะลุสนาม เฉียดหน้าผู้บรรยายจากช่อง NBC Sport ก่อนจะชนเข้ากับกล้องบันทึกภาพเข้าอย่างแรง เรียกได้ว่าชายคนนี้โชคดีและเลือกที่ได้ค่อนข้างเหมาะ ถ้าไปอยู่ตรงตำแหน่งกล้องแล้วก็ป่านนี้คงโดนน็อกนอนนับดาวตอนกลางวันเป็นร้อยดวงแล้ว ใบเลื่อยยักษ์เฉาะหน้ารถ เรื่องนี้เกิดขึ้นบนทางหลวงเส้นหนึ่งในประเทศจีน ซึ่งเจ้าของรถคันนี้ก็ขับมาตามปกติ ก่อนจะตกใจแทบสิ้นสติ เมื่อใบเลื่อยทรงกลมขนาด 1.5 เมตร ได้หล่นจากรถบรรทุกเครื่องมือก่อสร้าง แถมยังสวยซ้ำสวยซ้อน พุ่งเข้าไปหาในเลนฝั่งตรงข้าม ตรงเข้าเจาะห้องเครื่องเข้าไปเต็มๆทำเอาคนขับผวาขาสั่นด้วยความกลัว และต้องจอดรถข้างทางเลยทีเดียว หลังจากช่วยกันนำใบเลื่อยมรณะออกไปแล้ว จะเห็นได้ว่ารอยบากลึกเกือบครึ่งเมตร นับว่าโชคดีมากที่มันโดนฝากระโปรงและเครื่องยนต์เท่านั้น คนขับเลยรอดมาได้อย่างหวุดหวิด ถือว่าสะเดาะเคราะห์กันไปเนอะ แซนต้าขี่พารามอเตอร์ติดบนเสาไฟ คิดว่าชายคนนี้คงถือคติ หากคุณเหงาเราคือเพื่อนกันแน่ๆ เลยหาทำอะไรแก้กลุ้ม ด้วยการแต่งตัวเป็นแซนต้าแล้วขึ้นไปขี่พารามอเตอร์แทนกวางเรนเดียร์เพื่อแจกของในวันคริสต์มาส แต่อย่างที่รู้ว่าคนมันจะซวยแบบช่วยไม่ได้ พอออกตัวและบินบนท้องฟ้าได้แป๊บหนึ่ง เครื่องยนต์ก็เกิดขัดข้องจนหวิดจะตก โชคดีที่ไปจอดบนเสาไฟแถวนั้น เขาเลยรอดมาได้ แต่ก็ต้องติดแหงกอยู่บนเสาไฟฟ้าต้นนั้นพักใหญ่ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะช่วยนำเขาลงมา โดยที่ไม่มีอาการเจ็บตัวเลยแม้แต่น้อย และยังมีแรงไปส่งของขวัญให้เด็กๆ ได้ตามที่หวังไว้ด้วย หินถล่มเกือบโดนนักปีนผา ต้องขอบคุณแต้มบุญที่สะสมมาจริงๆ เพราะขณะที่นักปีนผากำลังเคลียร์เส้นทางบนเขาหินในชูลียาจึงเกือบจะขึ้นไปถึงยอดแล้ว จู่ๆผาหินส่วนที่เขาเอื้อมมือไปแตะดันถล่มและร่วงลงมาด้านล่าง โชคดีที่เขาไม่ได้เอื้อมและเกาะเต็มที่ รวมถึงเบี่ยงตัวหลบทัน ไม่อย่างนั้นคงหล่นตามลงไป หรืออาจได้รับบาดเจ็บจากหินที่ถล่มลงมาก็ได้ นอกจากนี้ด้านล่างไม่มีคนหรือสิ่งของอยู่เลย ถือว่าความซวยครั้งนี้ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรมากมาย แต่อาจจะเป็นประสบการณ์สุดระทึกที่พวกเขาอาจนำไปเมาส์ต่อกันอีกยาวๆ หินร่วงตัดหน้ารถ เส้นทางถนนบนภูเขา นอกจากเรื่องความชันที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางที่ต้องระวังแล้ว ยังมีเรื่องเหตุการณ์เหนือความคาดหมายด้วย เหมือนในเคสนี้ที่คนขับและรถมาบนถนนตามปกติ แต่หลังจากนั้นไม่นาน อยู่ดีๆก้อนหินที่ไหนก็ไม่รู้ร่วงตกลงมาตัดหน้ารถคันนี้ รวมไปถึงรถคันสีดำที่อยู่อีกเลนหนึ่งด้วย หากเขาขับรถมาเร็วกว่านี้แล้วก็ รับรองว่าฝากระโปรงรถยุบบุบเป็นหลุมใหญ่แน่ๆ แม้จะตกใจที่อยู่ดีๆก็โดนรับน้อง พวกเขาก็ยังเดินทางกันต่อไปแบบครบ 32 ประการ แต่หลังจากนี้ก็อย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์กันหน่อยล่ะ เพื่อครั้งหน้าจะได้โชคดีอีกรอบไง ทั้งขุดรถขุดดินร่วงเกือบโดนคนงาน การทำงานก่อสร้างนั้นเป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอความอันตรายกันตลอดเวลา ดังนั้นจึงต้องมีป้ายปลอดภัยไว้ก่อน ติดไว้รอบเขตก่อสร้างเสมอ แต่ก็ไม่วายเกิดขึ้นกันจนได้ โดยในงานรื้อถอนบ้านหลังหนึ่ง ขณะที่รถขุดดินอยู่การทำงานกระทันหัน แขนของรถยังถูกยกค้างไว้ด้านบน คนงานได้เดินเข้ามาบริเวณใต้แขนรถเพื่อตรวจสอบอะไรบางอย่าง อยู่ดีๆ ทั้งขุดเกิดหลุดออกจากตัวยึดร่วงป้าบมาตรงหน้าเขาระยะเผาขนเลยค่ะคุณผู้ชม โห นี่ดีนะ ยื่นห่างออกมาหน่อย ไม่อย่างนั้นโดนเจิมกระหม่อมเข้าเต็มๆ เห็นดาวล้านดวงตอนกลางวันแสกๆ1,000,000%ต้นไม้โค่นปิดเส้นทางขณะขับรถ ธรรมชาติเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ แต่คนขับสองคนนี้สามารถโกงคอรายมาได้อย่างฉิวเฉียด เมื่อวันหนึ่งเกิดลมพายุรุนแรง และกำลังขับรถมาอย่างสบายอารมณ์ จู่ๆต้นไม้ใหญ่ริมทางหักโค่นลงมาขวางถนน เรียกได้ว่าอีกนิดเดียวก็จะโดนรถแล้ว โชคดีที่เบรกทันเลยแค่เฉียดๆนิดหน่อย ขณะที่อีกคันซึ่งอยู่คนละเลนที่สวนมาก็ไม่รอด โดนขวางเอาไว้เช่นกัน แต่หลังจากนั้นสิคะคุณผู้ชม ต้นไม้ที่เหลือล้มกระเนระนาดราวกับนักกัน รวมๆแล้วมากถึง7ต้น ถือว่าเจ้าของรถทั้งสองคันตัดสินใจได้เร็ว ไม่อย่างนั้นคงแบนแต่ติดถนนไปแล้ว ลงรถก่อนพื้นยุบ เรียกได้ว่าชายเสื้อฟ้าคนนี้แต้มบุญดีจริงๆ หลังจากขับรถสูบน้ำมาจอดและลงจากรถ เพื่อมาตรวจดูอะไรบางอย่าง ในเสี้ยววินาทีนั้น อยู่ดีๆ พื้นคอนกรีตบริเวณล้อหลังดันยุบตัวลง ทำให้รถของเขาพลิกตกลงไปด้านล่างทั้งคัน คาดว่าน่าจะเป็นเพราะโครงสร้างถนนเดิมที่ไม่ค่อยดี ประกอบกับมีการเทปูนหรือคอนกรีตลงแบบง่ายๆ มันจึงรับน้ำหนักของรถบรรทุกไม่ได้ และมีความเปราะบางอย่างที่เห็น ดีนะเนี่ยที่ลงมาก่อน ไม่งั้นลงไปนอนหงายเล่นในหลุมเหมือนรถแน่ๆ แต่ประกันจะจ่ายให้ขนาดไหน ก็ต้องไปเคลียร์กันนอกรอบนะ เราไม่เกี่ยวด้วยจ้า เดินผ่านก่อนดินถล่ม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าเดินแถวริมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยว ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอเหตุการณ์ดินถล่มแบบไม่คาดฝันแบบนี้ได้ โดยเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งที่คาดว่าคงไปเดินเล่นบนภูเขาแห่งหนึ่งในโบลิเวีย แต่บังเอิญสภาพอากาศไม่เป็นใจ แถมน้ำในแม่น้ำก็เพิ่มสูงอีก เลยต้องหาทางกลับ ขณะที่หลายคนกำลังสัญจรอยู่ พอถึงตาของนักท่องเที่ยวคนนั้น ปรากฏว่าดินถล่มหายลงน้ำเฉียดขาหลังไปเพียงไม่กี่ก้าวเท่านั้น เลยทำให้เขารีบวิ่งไปหากลุ่มเพื่อนๆอย่างรวดเร็วด้วยใจระทึก แม้ ถ้าช้ากว่านี้อีกนิดเดียวก็คงร่วงไปว่ายน้ำเล่นด้วยกันแล้ว หลบกิ่งไม้ได้ในเสี้ยววินาที เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ด้วยกล้องวงจรปิดของบ้านหลังหนึ่งในโอคลาโฮมา ขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินเข้ามาในชานบ้านตามปกติ จู่ๆเขาก็มีท่าทางเลิ่กลั่กและรีบวิ่งออกจากบริเวณนั้นไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่กิ่งไม้ขนาดใหญ่จะร่วงป้าบลงมา และบดบังทัศนวิสัยกล้องจนเกือบมิด นั่นก็เพราะว่าวันนั้นมีพายุน้ำแข็งได้เกาะตามพื้นผิวและวัตถุต่างๆ รวมไปถึงกิ่งไม้นี้ด้วย พอรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยหักลงมาดังเปาะ แต่โชคดีที่ชายคนนี้ไหวตัวและวิ่งหนีได้ทันเลยรอดมาจากการเป็นเหยื่อได้อย่างฉิวเฉียด นักเรียนโดนคนขับรถดึงไว้ก่อนรถขับสวนมา เวลาเดินทางไปไหนมาไหนการระมัดระวังตัว มองซ้ายมองขวาก่อนจะลงจากรถเป็นอะไรที่สำคัญมาก ไม่อย่างนั้นอาจเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเหมือนเด็กนักเรียนคนนี้ โดยเขากำลังจะลงจากรถตามปกติ แต่คนขับรถเห็นแล้วว่ามีรถสวนมา จึงดึงเสื้อเอาไว้ พร้อมกับบีบแตรเตือนรถคันนั้นด้วยเป็นของแถม ลองนึกตามว่าถ้าเธอไม่จับเอาไว้ นึกไม่ออกเลยว่าเด็กชายคนนี้จะมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป เลยทำให้คนขับรถโรงเรียนถูกยกย่องว่าเป็นฮีโร่ เพราะเธอสามารถช่วยชีวิตของนักเรียนเอาไว้ได้ทันเวลา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตัวเสมอ เนื่องจากโชคดีไม่ได้เกิดกับทุกคนตลอดเวลา รอดจากฟ้าผ่าในระยะเผาขน ใครบ้างที่ชอบสาบานบ่อยๆ อาจจะมีหนาวๆร้อนๆกันบ้างแน่ๆ เหมือนกับเจ้าของคลิปนี้ที่กำลังยืนถ่ายสายฟ้าอวดชาวโซเชียล อยู่ดีๆ ก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมา ห่างจากจุดที่เขายืนไม่กี่เมตรเท่านั้น โห ใจหายใจคว่ำกันสุดๆ และหลังจากวินาทีระทึก เจ้าตัวจึงรีบหลบเข้าบ้านก่อนเพื่อความปลอดภัย จนกระทั่งหลังพายุสงบนั่นแหละ ถึงได้มาสำรวจจุดที่ฟ้าผ่าอีกรอบ พบว่ามีหลุมสีดำที่เกิดจากการเผาไหม้ และเศษดินที่กระจายติดกำแพงบ้านเต็มไปหมด ถือว่าโชคดีนะ ที่ไม่ไปเดินบริเวณดังกล่าว ไม่งั้นคงได้เซฮายมบาลแบบไม่ทันสั่งลาแน่ๆ เชือกบันจี้จัมป์ขาด กีฬาท้าความกล้าอย่างบันจี้จัมป์เราคงรู้ดีว่าจะต้องกระโดดลงจากที่สูง โดยมีเชือกสลิงยึดข้อเท้าเอาไว้ แม้หลายแห่งจะรับประกันความปลอดภัยเอาไว้บ้างแล้ว แต่บางครั้งมันก็พลาดกันได้ อย่างเช่นชายคนนี้ที่กระโดดลงมาจากหอคอยสดิบดี การลอยลิ้วปิวลมแบบเท่ๆสักหน่อย ปรากฏว่าเชือกขาดหลังจากพุ่งลงมาแล้ว แต่แต้มบุญยังดี เนื่องจากข้างล่างเป็นสระน้ำ ร่างของเขาจึงร่วงตกลงไปดังตุ้ม ประกอบกับระดับน้ำลึกไม่มาก และทักษะการว่ายน้ำยังดีอยู่ จึงรอดมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด แต่หลังจากขึ้นมาคาดว่าคงจะโวยหนักน่าดู แหมเรื่องความปลอดภัยเป็นใครก็ของขึ้น เอาเป็นว่าก่อนจะเล่นอะไร แนะนำว่าตรวจสอบให้ดีๆ จะได้ปลอดภัยหายห่วง เรือคว่ำแต่ถูกช่วยไว้ได้ทันเวลา อย่างที่รู้ว่าการพายเรือคายักมักต้องเล่นในน้ำเชี่ยวเพื่อความตื่นเต้นลุ้นระทึก แต่ถ้าไม่ระวังตัวก็อาจเป็นเหมือนชายคนนี้ตอนแรกพายอยู่ดีๆดันเกิดพลิกคว่ำจนเกือบจะจมอยู่แล้วเชียว โชคดีที่เหตุการณ์นี้อยู่ในสายตาของเหล่าเพื่อนร่วมทริป ประกอบกับพวกเขาหัวไวรีบเข้าไปช่วยไว้ได้ทัน เจ้าของเรือคนนี้เลยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ดังนั้นเวลาไปไหนมาไหนเป็นไปได้อย่าอยู่ห่างจากคนกลุ่มใหญ่ เพื่อเจอเหตุการณ์อะไรจะได้แก้ไข หรือช่วยเหลือทันเวลา
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ